สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลก IT สุดสัปดาห์เช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับแม่นายเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้เราขึ้นเดือนใหม่กันแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของ Netflix กันนะฮะ คือเรียกว่า Netflix นี่หลายๆคนก็คงรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนก็เชื่อว่าเป็น สมาชิกของ Netflix ด้วย รวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยก็ทำการหา Netflix ด้วยนั่นเองนะฮะ หาในที่นี้เผื่อบางคนยังไม่รู้จัก เผื่อบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยไม่ได้อยู่ในวงการของ Netflix เท่าไหร่นะฮะ ได้ยินแค่ผ่านๆ คือการหาในวงการ Netflix เนี่ยนะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยแต่รวมถึงทั่วโลกด้วยนะฮะ ก็คือการที่สมัครบัญชีแบบ Family ดูได้พร้อมกัน สี่ จอเนี่ยนะฮะ แต่ว่าก็ก็คือก็เป็นเพื่อนกันอยู่คนละบ้านไม่ใช่ Family จริงๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็เรื่องนี้เนี่ยทาง Netflix เองก็ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยสูญเสียกำไรไปค่อนข้างจะเยอะนะฮะ รวมไปถึงก็พยายามหาวิธีการจัดการต่างๆ ทั้งเรื่องของ ไอ พี address อะไรอย่างเงี้ย คือก็มีหลายหลายๆอย่างออกมานะฮะ ซึ่งเรื่องของ ไอ พี address เองบางทีเราออกไปใช้งานนอกบ้าน คือเราไปเที่ยวแล้วเราไปเปิดทีวีไปล็อกอิน Netflix ที่นั่น แล้ว มันอยู่คนละบ้านเนี่ยฮะ แล้วทาง Twitter บอกว่าต้องแบบ ไอ พี address เดียวกันอะไรอย่างงี้ แล้ว สรุปยังไงจะใช้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเรียกว่าวิธีแก้ปัญหาเนี่ยเรื่องของการหารกันนี่ค่อนข้างจะแก้ปัญหายากเลยทีเดียว ซึ่งนะฮะก็คือทำไมถามว่าเขาถึงจริงจังเรื่องการที่จะห้ามการหาร ที่ผิดๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ คือเป้าหมายหลักของการหารเนี่ยคือเขาต้องการให้เป็น Family แต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนทำทั่วโลกทำเนี่ยคือการหารกับเพื่อนที่ไม่ใช่ Family จริงๆ อยู่คนละบ้าน ถามว่าทำไม Netflix ต้องจริงจังขนาดนี้ตอนนี้เห็นผลแล้วนะฮะ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา Netflix ได้ออกมาระบุจำนวนสมาชิกในไตรมาสแรกของปีนี้ลดลงถึง สองแสน ราย ถือเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มีการลดลงเนี่ยในรอบกว่าทศวรรษเลย ยอดสมาชิกที่ลดลงเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่ Netflix เนี่ยก็ขึ้นราคาในตลาดสำคัญสำคัญ ในจำนวนนี้ก็จะเป็นตลาดในสหรัฐ สหราชอาณาจักร รวมไปถึงการระงับการใช้งานจาก ในรัสเซียด้วย ก็ขาดรายได้ไปด้วยนะฮะ แล้วก็รายงานเนี่ยได้ระบุนะฮะว่าการระงับบริการในรัสเซียเนี่ยซึ่งก็เกิดมาจากสงครามในยูเครนเนี่ยนะฮะเป็นการคว่ำบาตรต่างๆนานา ก็ทำให้ Netflix เนี่ยสูญเสียสมาสมาชิกไปถึง เจ็ดแสน รายนะฮะขณะที่ก็มีการขึ้นค่าบริการในสหรัฐแล้วก็แคนาดานะทำให้สูญเสียสมาชิกไปอีก หกแสน รายเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเสียเยอะมากๆยอดสมาชิกที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้หุ้นของ Netflix นะฮะร่วงลงเลย ยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปกระทบกับมูลค่าตลาดหุ้นประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ด้วย ทางนี้เนี่ย Netflix ก็ได้ออกมายอมรับนะฮะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่บริษัทเนี่ยคิดที่จะเสนอบริการที่มีราคาต่ำ แต่ว่าก็จะมาพร้อมโฆษณานั่นเองนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มยอดสมาชิกก็หลายๆคนก็ถ้าอยู่ในวงการ Netflix ก็พอรู้อยู่แล้วนะมีขยับแพ็กเกจลงมาให้ถูกลงก่อนหน้านี้ก็จะมีประมาณสามแพ็กเกจหลักๆตอนนี้ก็มี สี่ห้า แพ็กเกจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะฮะว่าเออดูได้เฉพาะในมือถือนะความละเอียดอาจจะไม่ได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้จะมีเพิ่มอีกแพ็กเกจหนึ่ง ต่ำกว่าราคาต่ำกว่าแต่ว่ามากับโฆษณานั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง ซี อี โอ ของ Netflix เนี่ยนะฮะ Reed Hastings เนี่ยนะฮะก็ได้กล่าวว่าใครที่ติดตาม Netflix เนี่ยก็จะรู้ดีว่าเราเนี่ยได้ต่อต้านความซับซ้อนของการโฆษณามาโดยตลอดแล้วก็เป็นแฟนตัวยงต่อความเรียบง่ายของการสมัครสมาชิกที่ไร้ซึ่งโฆษณา แต่ฉันเนี่ยก็เป็นแฟนต่อความเรียบง่ายก็จริงแต่ฉันก็เป็นแฟนตัวยงที่ยิ่งกว่าสำหรับทางเลือกของผู้บริโภค เอ๊ะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า เห็นใจทางเลือกของผู้บริโภคมากกว่าหรือเปล่านะฮะมีทางเลือกให้ผู้บริโภคมากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ย Netflix นะฮะได้เสนอเอ่อการคาดการณ์ออกมาที่มืดมนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไตรมาสที่สองของปีนี้โดยคาดการณ์ว่าก็อาจจะมีการสูญเสียสมาชิกสูงถึงกว่าสองล้านคนเลยทีเดียวนะฮะภายในไตรมาสนี้ไตรมาสที่สองก็คือช่วงเดือนเมษาจนถึง มิถุนายนนะฮะคาดว่าโอ้อาจจะถึงสอง สองล้านกว่าเลย ทีนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ Netflix ที่เดียวนะฮะในส่วนของคู่แข่งสตรีมมิ่งรายอื่นๆนะฮะก็เผชิญกับสภาพเดียวกันเลยนะฮะอย่างเช่นหุ้นของ Roku เนี่ยนะฮะก็ร่วงไป หกเปอร์เซ็นต์ Walt Disney ร่วงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Warner Bros. Discovery ร่วงลง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย เรียกว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะทั้ง Disney Plus Apple ที วี Plus Netflix อะไรอย่างเงี้ยพวกบริการสตรีมมิ่งดังๆเนี่ยต่างก็มียอดสมาชิกที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะสาเหตุหลักๆเนี่ยก็น่าจะมาจากการแพร่ระบาดของโควิดในต่างประเทศที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะฮะหลายๆประเทศก็ ระงับการ มาตรการที่คุมเข้มอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วนอกจากนี้ก็มี บางประเทศในตะวันตกนะฮะก็ยกเลิกการฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ก็ให้มาเป็นแบบสมัครใจแทนไม่ได้บังคับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วใครอยากจะฉีดต่อก็ได้ไม่ฉีดต่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในต่างประเทศก็ค่อนข้างจะดีขึ้นหลายคนก็เริ่มกลับไปทำงานคือในชาติตะวันตกส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกลับไปทำงานแบบปกติได้แล้วนะฮะเนื่องจากนโยบายการปรับตัวของให้เข้ากับโควิดเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนในชาติตะวันตกก็เริ่มที่จะอยู่บ้านน้อยลงเวลาดู Netflix ก็จะน้อยลงหลายๆคนสมัครไปก็อาจจะไม่คุ้มก็อาจจะไปหารกับเพื่อนแทนหรือไม่ก็เลิกสมัครไปเลยซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ก็ส่งผลกระทบต่อยอดสมาชิกของ Netflix ด้วยนะฮะรวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเอง บวกกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาหลากหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ การหยุดให้บริการแล้วก็การปรับราคาแพ็กเกจที่สูงขึ้น ก็อาจจะด้วยที่สมาชิกลดลงก็ต้องมีกำไรมาทดแทน ก็อาจจะต้องขึ้นราคา สภาพเศรษฐกิจนะฮะหลายๆอย่างข้าวของในชีวิตประจำวันเราก็แพงขึ้น เนื่องจากภาวะของสงครามรัสเซียยูเครนก็ตอนนี้เงินก็ลดลงคนก็สมัครลดลงอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ามีหลายๆส่วนที่เป็นปัจจัยเหมือนกันนะที่ทำให้ยอดสมาชิกเนี่ยลดลง ก็เลยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ต่อสมาชิกบนเหล่า streaming services นะฮะอีกต่อไปนั่นเอง จนทำให้หลายๆแพลตฟอร์มตอนนี้ก็กำลังพิจารณาหาแนวทางแก้ไขนี้อยู่ อย่างเช่น Netflix เองนะฮะนอกจากจะมีการเสนอแนวคิดแพ็กเกจที่ถูกกว่าแต่มีโฆษณาเนี่ยก็มีอีกไอเดียหนึ่งนั่นก็คือจะมีการถ่ายทอดสดกีฬาในแอปด้วยนะฮะซึ่งถ่ายทอดสดกีฬาตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเสริมนะฮะที่ก็อาจจะมีราคาถูกลงกว่าเดิมนะเพื่อดึงดูดผู้ใช้งานให้มากขึ้นหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบดูหนังแต่ชอบดูบอลอะไรอย่างนี้หรือชอบดูกีฬาอื่นๆก็อาจจะมาสมัคร Netflix ได้นะก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าขึ้นมาอีกตอนนี้เนี่ยเรียกว่าหลายๆส่วนเนี่ยก็กระทบกันหนักเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่เพียงแค่บริการ Streaming Service นะฮะก็รวมไปถึง บริษัทอื่นๆทั่วโลกเลยคือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนะฮะเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะฮะซึ่งก็รวมถึงบ้านเราด้วยที่ก็วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยราคาข้าวของก็จะแพงขึ้นราคาน้ำมันอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีการเลิกตึงเอ่อตรึงราคาอะไรอย่างนี้นะข้าวของก็จะแพงขึ้นต่างๆนานาด้วยนั่นเองเรียกว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ Netflix นะฮะแล้วก็เหล่าบริการ Streaming Services นะฮะที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงบริษัทอื่นๆทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ได้รับผลกระทบกันหมดเลยนะฮะทั้งเรื่องของอื่นๆรวมไปถึงประเด็นที่เรายังคงตามต่อนั่นก็คือเรื่องของรัสเซียยูเครนนั่นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์เรามาติดตามประเด็นของรัสเซียยูเครนกันต่อนะฮะเวลา เก้านาฬิกานั่นเองทั้งหมดนี้คือรายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ประจำวันนี้ช่วงนี้ก็ใช้จ่ายกันอย่างประหยัดหน่อยนะฮะ แล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ